การทำช่อเก้า บายศรีปากชามแบบโบราณนะคะ อันนี้ช่อที่เสร็จแล้วจะมีเก้าตัวนะคะ เรามาเริ่มทำตัวกันเลย ลูกนี่จะมีลูกอยู่เก้า เก้าตัวนะคะ เราใช้ใบตอง สองนิ้วครึ่งคูณเจ็ดนิ้วนะคะ ใบตองเป็นใบตองตานีดีที่สุดนะคะ แล้วเราใช้ด้านหัว เราใช้ด้านหัวมาอยู่ทางขวามือทางข้างที่เราถนัดนะคะ เราใช้ก้านที่ตรงมากๆจะดีที่สุด ก้านแบบนี้เอาไว้ทำตัวผ้านุ่งนะคะ อ่า เราทำไปชำนาญแล้วเราก็จะ รู้เอง จับคว่ำทุกตัวนะคะ แล้วเวลาเราทำจับกลับหงาย วัดตรงนี้มาประมาณสองนิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะ นิ้วนี้จะบังคับ จะบังคับเม็ดพุดอยู่ตลอดนะคะ เราบีบนะคะ ตัวนี้อ่า นะคะ บังคับนิ้วให้ได้ เห็นไหมคะ พอเราเราบังคับนิ้วได้แล้ว เม็ดพุดเนี่ยทำยังไงก็ไม่หลุดนะคะ เห็นไหม จะนูน มีอก มีเอว มีสะโพก ภาษาบายศรีเขาเรียกมีอก มีเอว มีสะโพก เห็นไหมคะ เนี่ย เนี่ย ตัวนี้อก ตัวนี้เอวนะคะ ตัวนี้สะโพก เวลาเรานุ่งผ้าเรานุ่งตรงสะโพกนี่นะคะ เหมือนเรานุ่งผ้าจำลองมาเลยหนึ่ง ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สอง พอเราทำฝึกมือให้ชำนาญแล้ว เราจะทำได้เร็วมากนะคะ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด ตัวที่แปด ตัวที่เก้า เทคนิคการเข้าช่อเก้านะคะ เราทำช่อเก้าเราก็ทำมาเก้าตัว ตัวไหนเล็กสุดอยู่ข้างหลังนะคะ ตัวไหนเล็กสุด ตัวไหนใหญ่ อยู่ข้างหน้า เราเรียงนะคะ เรียง วิธีเข้าช่อที่สวยงามนะคะ ไล่ไปตามลำดับ เพราะนิ้วมือเราก็ไม่เท่ากัน ถึงเราจะทำมาจะไม่เท่ากันเดะทุกตัวนะคะ เทคนิคที่ทำให้ช่อสวยช่องามนี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เรามาคัดขนาดก่อน นี่นะคะ ตัวนี้ใหญ่สุด เนี่ย พอเราเข้าแล้วมันจะเด้ง เด้งมาเลยนะคะ จะไล่ลงมา การม้วนตัวที่ดีที่สุดนะ พอเข้าปุ๊บตัวจะเด้ง ไม่ต้องใช้ลวดมัดนะคะ อ่า การบวงสรวงเนี่ย อยู่ที่ช่าง เขาเรียกแม่บายศรีนะคะ สมัยโบราณ อยู่ที่ช่างทำบายศรีด้วย จะได้ผลดีไหม หรือไม่ดีให้ดูที่ช่อบายศรีนะคะ ให้ดูที่ช่อบายศรี ช่อบายศรีตัวจะต้องเต่งอูม และไม่มีช่องว่างนะคะ เขาเรียกเก็บเงินทองให้อยู่ เก็บเงินทองให้อยู่ อยู่ที่แม่บายศรีนะคะ การทำบายศรีเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องฝึกทักษะ ต้องขึ้นครูนะคะ แบบโบราณ ไม่ใช่ว่าใครๆก็จะทำได้ทุกคนนะคะ ไม่ใช่ บางคนเรียนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เรียนไม่ได้นะ อ่า แบบโบราณจริงๆอะ ครูแรงมาก ประสบการณ์ตอนพี่ปานเรียนนะ เดี๋ยววันหลังทำไปเรื่อยๆ พี่ปานจะเล่าให้ฟังว่าเจออะไรบ้าง ก็เรียนกับครู ครูของพี่ปานที่สอนมาจากวิไลในวังนะคะ พี่ปานเรียนมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วล่ะ สมัยวัยรุ่น ตอนนี้เขาแก่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหม แค่ตัวห้าก็เด้งแล้วนะคะ มันอยู่ที่การทำตัว ตัวห้านี่ก็เด้งแล้ว ตัวที่หก ครูบาอาจารย์ของบายศรีก็คือแม่นางนพมาศ พระวิศกรมปู่ฤาษีร้อยแปด แม่นางนพมาศนะคะ ปู่ ปู่ฤาษีตาไฟนี่ก็ครูทางบายศรีนะ คนที่ทำบายศรีคนแรกของประเทศไทยแล้ว สู่สายตาคนก็คือแม่นางนพมาศนะ ทำกระทงลอยที่สุโขทัยค่ะ แม่นางนพมาศนี่เป็นพระมเหสีของท่านเจ้าเมืองสมัยนั้นนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ของสุโขทัยนะคะ แปด ถือว่าเป็นบรมครู บรมครูของการทำใบตองทั้งหลายเลยนะคะ บรมครู เนี่ยดูช่อนะคะเนี่ยช่อเก้า ถ้าเราม้วนตัวได้เต่งมีอกมีเอวมีสะโพกนะคะ แล้วเราเวลาเราเข้าตัวแล้วเขาจะเด้งโดยธรรมชาติ ท้องนี่จะอูมนะคะ การนุ่งผ้านี่ จะลดหลั่นกันไปจะเป็นชั้นสวยงามนะคะ การนุ่งผ้า อันนี้ตัวเทคนิคนะคะ เทคนิค เทคนิคเอาตัวใหญ่ขึ้นก่อนแล้วมาตัวเล็กตัวเล็กรองลงมานะคะ เนี่ย การบวงสรวงเนี่ยจะต้องไม่มีช่องว่าง จะต้องไม่มีช่องว่างเพราะเดี๋ยวเราแช่น้ำประมาณอย่างต่ำสามชั่วโมงนะ ตัวนี้เขาจะเต่งขึ้นมาแล้วเด้งยิ่งกว่านี้นะคะ อ่า เดี๋ยวพอ พอพี่จำปานแช่น้ำเราจะให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ช่อเก้า การทำช่อเก้าก็ถือว่าอันเสร็จสมบูรณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ